ครับสวัสดีครับ BY ช่างตุ้มครับสามยอดอุดรธานี ครับวันนี้ อันนี้ผมเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนเสร็จแล้ว นะครับ จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า หน้าแป้นนะครับ ที่มันดีนะครับ มันจะทำให้แกนสึกช้านะครับ อันนี้เครื่องสีที่ลูกค้าซื้อกับผมไปประมาณ4 ปีที่แล้วนะครับ เครื่องรุ่นเดียวกับตัวหลังบ้านที่ผมใช้อยู่นะครับ มาดู นะครับ นี่นะครับถ้าระบบหน้าแป้นมันดีนะครับ ปกติแกนตรงนี้จะสึกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอามาเปรียบเทียบให้ดู อันนี้เป็นตัวที่ ลูกค้าใช้แล้วนะครับ ตัวที่ผม เอาไปส่งลูกค้าตั้งแต่4 ปีที่แล้วนะครับ ผมเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับ มันสึกเฉพาะเกลียวนะครับ มันจะไม่กินออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าข้าวมันเดินเสมอนะครับ ถ้าหน้าแป้นเราดีนะครับ การใช้หน้าแป้นที่ดีนะครับ มันจะทำให้แกนสึกช้านะครับ แกนผมเปลี่ยนเรียบร้อย นะครับ ปรับแต่งให้แล้วนะครับ เขาเรียกตำหนิโรงงานนะครับ ถ้าเกิดว่า เราเอาใส่เลยนะครับ มันจะสีข้าวเม็ดไม่สวยนะครับ ต้องผ่านการปรับแต่งด้วยนะครับ มาดู อันนี้ลูกค้า ดูครับ ดูระบบหน้าแป้นที่ มันไม่ดี เนี่ยครับกินมา เป็นครึ่งแกนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ กินตรงนี้นะครับมันไม่กินเกลียวนะเกลียวยังไม่สึกเลยครับ แต่มันกิน ตรงกลาง ครับ ทำให้เป็นร่องแล้วก็สีข้าวไม่ได้นะครับ เวลาเราตอก เราใช้งานนะครับ เราตอก เราส่วนมากเราจะตอกด้านนี้นะครับ แต่ว่า อย่าตอกผ่านตัวท้ายโมเล่ตรงนี้นะครับเราจะใส่โมเล่ยาก เราต้องหาอะไรรองดีๆนะครับ แล้วก็ตอกห้ามตอกแกนนะครับ ตอกเข้าไปปุ๊บ เราตอกฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็เลื่อนดูนะครับถ้ามันมีเสียง มันแน่นเกินไปไม่ดีนะครับ ถ้าแน่นเกินไปมันจะหนีบลูกปืน เราก็ต้องตอกคืนปั๊บ ครั้งหรือ2 ครั้งแล้วก็เลื่อนดู เอาจุดที่เงียบที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าตอกคืนปุ๊บเสียงทางนี้มันดัง ดังปุ๊บเราก็ตอกด้านนี้อีกที ครับ เราต้องหาจุดพอดีนะครับ ครับ ผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปใส่ให้ลูกค้า นะครับ ครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของ สามยอดอุดรธานีด้วยนะครับ หรือว่าช่างตุ้มครับ หรือว่าใครที่อยากซ่อมเครื่องนะครับ ภายในจังหวัดอุดรธานี ผมรับซ่อมทุกอาการนะครับ แล้วก็ตอบให้ลูกค้าได้ทุกอาการโทรมาสอบถามก่อนก็ได้ครับ ไม่ว่าเครื่องสีคุณจะเป็นอะไรนะครับ ของลูกค้าจะเป็นยังไงนะครับ ผมสามารถปรับแต่งและดัดแปลงได้ ตัวชุดร่อนนะครับ ผมแพ็คส่งให้ลูกค้า เครื่องที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผม ติดเรียบร้อยโชว์แล้ว ก็ใช้งานให้ลูกค้าดูและหลายๆคลิปที่ดูนะครับ เอาไว้โชว์งาน ตามงานเกษตรนะครับ ที่ผมออก ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของสามยอดอุดรธานีด้วยครับ หรือว่าใครอยากได้เครื่องสีนะครับ ก็มาดูที่ร้าน ตุ้มเจริญทรัพย์ได้นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเชียงยืนตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ